ตอง ถ้าตองกล้ากลับบ้านแม่วันนี้เราได้เห็นดีกันแน่
นี่พี่ตบหน้าตองเหรอ
ก็ตองไม่ฟังที่พี่พูดอ่ะ ตอง ตอง
แม่คะ
ตองเกิดอะไรขึ้นน่ะลูก มานั่งก่อนสิ ตองเกิดอะไรขึ้นน่ะลูกแล้วหนูร้องไห้ทำไม บอกแม่มาได้เลยนะแม่ช่วยหนูเอง
แม่คะ ตองมีเรื่องอยากจะคุยกับแม่ค่ะ แต่ว่าตองไม่รู้ว่าแม่จะช่วยตองได้ไหม
ตองมันเกิดอะไรขึ้นล่ะลูกบอกแม่มาได้เลยถ้าแม่ช่วยได้น่ะแม่ช่วยหนูอยู่แล้วว่าแต่รอยที่แก้มมันคืออะไรลูกบอกแม่มาสิ
แม่คะ พอดีว่าตองจะกลับบ้านนะคะ ตองคงต้องอยู่บ้านหลายวันด้วยอะ แต่ว่าตองบอกพี่น็อตไป พี่น็อตเขาก็ไม่ยอมให้ตองกลับอะค่ะ แถมยังตบหน้าตอง แม่ช่วยคุยกับพี่น็อตให้หน่อยได้ไหมคะ ว่าให้พี่น็อตยอมให้ตองกลับบ้านนะคะ
ได้สิตองตองไม่ต้องกังวลนะลูกแล้วทำไมอ่ะทำไมตองต้องกลับต่างจังหวัดด้วยอ่ะ มีอะไรด่วนหรือเปล่าลูกอีกอย่างน่ะลูกตองเพิ่งจะ5 เดือนเองนะเขายังเด็กอยู่ถ้าเกิดไม่มีตองดูแลล่ะลูกจะอยู่ยังไง แล้วตองจะกลับจริงๆเหรอลูก
ใช่ค่ะแม่ ตองรู้ค่ะว่าลูกตองยังเด็กอยู่ แต่ว่า ตองก็ไม่ได้อยากทิ้งลูกไปนะคะแม่ แต่ตองไม่มีทางเลือกจริงๆอะค่ะ ตองจำเป็นต้องกลับจริงๆค่ะแม่
ตองเล่าให้แม่ฟังตรงๆเลยนะลูกเรื่องที่บ้านของหนูอ่ะถ้าแม่ช่วยได้น่ะแม่ช่วยหนูอยู่แล้ว
คือว่า แม่ตองเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหันนะคะแม่ แล้วตอนนี้ไม่มีใครอยู่ดูแลแม่เลยอะตองเป็นห่วงแม่มาก แล้วนอกจากตองเนี่ย แม่เขาไม่มีใครเลยค่ะ พ่อเขาทิ้งเราสองคนไปตั้งแต่ตอนตองเด็กๆแล้วค่ะแม่ ตอนเนี้ยตองไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะแม่ ตองเลยอยากจะกลับไปเยี่ยมแม่เขาอะค่ะ
ตองหนูไม่ต้องกังวลนะลูกในฐานะที่หนูเป็นลูกอ่ะแม่ป่วยแบบเนี้ย ตองก็ทำถูกแล้วที่กลับไปดูแลท่านน่ะ นี่ใช่ไหมที่หนูกังวลน่ะ ว่าแต่แม่หนูอ่ะเป็นยังไงบ้างลูกหนักไหม
เห็นป้าเขาบอกว่าแม่ปวดท้องแล้วก็เป็นลมอยู่หน้าบ้านนะคะ แต่ว่าเพื่อนบ้านเขาโทรมาบอกป้า ป้าก็เลยรีบไปรับแม่ไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ แต่พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย หมอบอกว่ามันต้องผ่าตัดด่วนนะคะแม่ แล้วตอนเนี้ยไม่มีใครอยู่ดูแลแม่ตองเลยอะค่ะ ป้าเองเขาก็ต้องทำงาน ตองก็เลยคิดว่าตองอยากจะกลับไปเยี่ยมแม่เขาอะค่ะแม่
ตอง ทำใจดีๆไว้นะลูกไม่ต้องกังวลนะ แม่หนูเป็นคนดีอ่ะยังไงก็ต้องหายอยู่แล้ว แล้วส่วนตอนจะกลับไปดูแลแม่น่ะหนูทำถูกแล้วนะลูกในฐานะที่หนูเป็นลูกอ่ะ แล้วอีกอย่างน่ะถึงตองจะเป็นแค่ลูกสะใภ้ของแม่น่ะ แม่ก็รักลูกเหมือนหนูเป็นลูกสาวแท้ๆของแม่เลยนะ ว่าแต่ตองมีเงินไหมลูกแล้วค่าผ่าตัดมันเท่าไหร่ล่ะ ตองมีเงินไหม ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่200,000นะลูกนะ อ่ะตองไปใช้ก่อน
เรื่องค่าผ่าตัดเนี่ย ป้าตองเป็นคนรับผิดชอบไปหมดแล้วล่ะค่ะแม่
เอาเหรอ แล้วตองพอจะรู้ไหมล่ะว่าค่าผ่าตัดอะมันเท่าไหร่ลูก
เห็นป้าเขาบอกว่าน่าจะประมาณสัก150,000ค่ะแม่ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ป้าเขาบอกตองว่าเขายังไม่รีบใช้เงินอะไร ถ้าตองมีก็ค่อยคืนเขาอะค่ะ
ตองฟังแม่นะถึงป้าหนูเขาจะบอกว่ามีเมื่อไหร่ก็คืนน่ะแต่เงินตั้ง150,000มันไม่ใช่น้อยๆแล้วนะลูก
ตองรู้ค่ะแม่ว่ามันไม่ใช่เงินน้อยๆแต่ว่าตองเองก็ยังไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ตองจะรีบหาเงินไปคืนป้าเขาแน่นอนเพราะว่าแม่ตองเคยสอนไว้ค่ะว่าถ้ายืมเงินใครแล้วเนี่ยต้องรีบใช้คืน
ยิ่งแบบนั้นน่ะตองก็ต้องรับบัตรแม่ไปนะลูก มันเป็นเงินเก็บของแม่เองตอนแรกแม่กะว่าจะเอาไปใช้ตอนแก่น่ะแต่ว่าตอนเนี้ยแม่ให้ตองดีกว่านะลูกนะรีบเอาไปคืนป้าเขาแล้วถ้าเกิดเหลือยังไงน่ะตองก็เก็บไว้ใช้ดูแลแม่นะลูกนะ
ตองต้องขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่แม่ดีกับตองมาตลอดเลยอะ แต่ว่า ตองรับเงินแม่ไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ กว่าแม่จะเก็บเงินมาได้แต่ละบาทเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะแม่เอาเก็บไว้เถอะค่ะ
ตองอย่าพูดแบบนั้นสิลูกมันเป็นเงินเก็บแม่ก็จริงแต่ว่าตอนเนี้ยคนที่ต้องการเงินที่สุดอ่ะเป็นแม่ตองนะ แล้วที่ผ่านมาตองก็ดูแลแม่เป็นอย่างดีดูแลครอบครัวแม่มาตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะลูกแล้วอยากไม่ต้องเกรงใจเลยแม่ยังแข็งแรงดีอยู่ตอนเนี้ยแม่ไม่จำเป็นต้องใช้หรอกเอาไป
ตองต้องขอบคุณแม่อีกครั้งหนึ่งจริงๆนะคะ ตองสัญญาค่ะแม่ตองจะรีบหาเงินมาคืนแม่ให้เร็วที่สุดเลยค่ะ
จ้าแม่รู้แล้วลูกถ้างั้นแม่ว่าตองรีบกลับบ้านเถอะลูกไปเอาเงินไปรักษาแม่หนูนะแล้วถ้าเกิดไม่พอยังไงตองโทรหาแม่ได้ตลอดนะลูกนะหรือว่าถ้าเกิดตองไม่สะดวกหรือว่าติดอะไรอ่ะพาแม่หนูมาอยู่กับแม่ก็ได้นะแม่จะได้ทำความสะอาดรอแล้วก็ซื้อที่นอนรอแม่หนูดีซะอีกแม่จะได้มีคนช่วยดูแลหลานแม่จะได้ไม่เหงาด้วยไง
แม่ดีกับตองมากจริงๆค่ะ ตองขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ตองรู้สึกโชคดีมากเลยอะที่ตองได้แต่งงานเข้ามาเป็นสะใภ้แม่ แล้วก็ได้มาเจอแม่สามีดีๆแบบแม่ทั้งที่ตองเองก็เป็นเด็กต่างจังหวัดอะแม่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตองจะดูแลแม่ไปจนแก่เฒ่าเลยค่ะ เรื่องเนี้ยตองไม่รู้จะตอบแทนแม่ยังไงเลยค่ะ สิ่งที่แม่ช่วยตองไว้ในวันนี้เนี่ยมันเกินกว่าที่ตองคิดไปมากเลยค่ะแม่
ตองหนูไม่ต้องกังวลนะลูกเราเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ส่วนเรื่องไอ้น็อตอ่ะหนูไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวแม่จะจัดการมันเองเดี๋ยวแม่เคลียร์ให้นะลูก มันกล้าดียังไงนะมาทำร้ายเมียแบบนี้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลน็อต ตอนนี้แกอยู่ไหน รีบกลับมาหาฉันที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ เรามีเรื่องต้องคุยกัน แล้วอีกอย่างน่ะ แกกล้าดีไงมาทำร้ายตองแบบเนี้ย แกยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมน็อต เพื่อเป็นการไถ่โทษหนูตองน่ะ แกรีบจองตั๋วรถไฟกลับบ้านเป็นเพื่อนตองเดี๋ยวนี้ ได้ยินที่ฉันพูดไหม
นี่แม่พูดเรื่องอะไรครับ ถ้าตองเขาอยากกลับบ้านที่ต่างจังหวัดอะแม่ก็ให้ตองกลับไปสิจะให้ผมกลับไปกับตองทำไม นี่ผมยังทำงานอยู่เลยนะครับ ครอบครัวของตองอะอยู่ตั้งไกล โห มันต้องหลายร้อยกิโลเลยนะครับ ผมไม่เอาด้วยหรอกผมเหนื่อย
น็อตนี่แกพูดอะไรนะฮะ แกเห็นงานสำคัญกว่าตองงั้นเหรอฮะ แกนี่ไม่ได้เรื่องจริงเลยนะ ทั้งที่แม่เมียแกป่วยอยู่โรงพยาบาลอะแกไม่มีกระจิตกระใจไปเยี่ยมเขาเลยเหรอฮะ แกยังมีความเป็นคนอยู่ไหมเนี่ยน็อต
แม่ครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากไป แต่ตอนนี้ผมทำงานอยู่ ผมต้องหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ ถ้าผมลาตอนเนี้ยโบนัสสิ้นปีผมก็จะไม่ได้ แม่ การไปหาครอบครัวของตองอ่ะ มันต้องใช้เงินเยอะนะครับ
น็อต ฉันไม่น่าเบ่งให้แกเกิดมาดูโลกเลยนะ ทำไมล่ะน็อต หนูตองไม่สำคัญเท่างานแกจริงๆเหรอฮะ ทั้งที่ตอนนี้น่ะแม่เมียแกป่วยอยู่โรงพยาบาล แกไม่มีกระจิตกระใจไปเยี่ยมเขาไม่พอยังมาห้ามเมียอีกเหรอฮะ ห้ามเขาไม่ให้ไปเยี่ยม ไม่ให้เขากลับบ้านอีกเหรอน็อต ทั้งที่เขาเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านนั้นน่ะ แล้วถ้าเกิดว่าแม่ตองเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย แกจะรับผิดชอบยังไง แกนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะน็อต แกมันไม่ใช่คนน่ะฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับแกละ เอาเป็นว่าตอนนี้แกรีบจองตั๋วรถไฟ2ที่นั่งกลับบ้านกับตองเดี๋ยวนี้ อย่าให้ฉันต้องพูดซ้ำนะน็อต เพราะถ้าเกิดว่าแกไม่ทำตามที่ฉันบอกแล้วก็ แกไม่ต้องกลับมาหาฉันที่บ้านอีก ฉันไม่มีลูกชายแบบแก ครอบครัวฉันมีแค่หนูตองแล้วก็หลานเท่านั้น เข้าใจนะ
แม่แม่แม่ โอ้ย ไปด้วยก็ได้วะ จองตั๋ว
ตองไม่ต้องเป็นห่วงนะลูก แม่จัดการน็อตให้แล้ว เดี๋ยวมันก็กลับมา
แม่คะ แม่จะให้พี่น็อตกลับไปกับตองจริงๆเหรอคะ
ก็ใช่นะสิลูก ให้น็อตมันกลับบ้านกับหนูไปดูแลหนูกับแม่น่ะถูกแล้ว
ถ้าแม่ให้พี่น็อตกลับไปกับตองเนี่ยแล้วใครจะอยู่ดูแลแม่ล่ะคะ แล้วไหนจะดูแลลูกตองอีกเราก็ทำงานบ้านอีก ตองว่าแม่ให้พี่น็อตอยู่กับแม่เถอะนะคะ ตองไม่อยากให้แม่อยู่คนเดียว ตองอะกลับคนเดียวได้ค่ะแม่
ตองหนูไม่ต้องห่วงนะลูก ตอนที่แม่คลอดเจ้าน็อตใหม่ๆน่ะแม่ก็ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย เรื่องแค่เนี้ย แม่สบายสบายลูก อีกอย่างน่ะ เจ้าน็อตมันจะได้กลับบ้านไปทำหน้าที่ลูกเขยดูแลแม่หนูด้วยไง เอาเป็นว่าตองไม่ต้องซีเรียสนะลูกนะทำใจให้สบาย เดี๋ยวเจ้าน็อตกลับมาน่ะ จะได้กลับบ้านพร้อมกันนะลูกนะ
อย่างนั้นก็ได้ค่ะแม่
ไม่ต้องคิดมากนะลูก แม่รักหนูนะ
ตองก็รักแม่เหมือนกันค่ะ
นี่ไอตัวดี กลับมาได้สักทีนะ รีบพาหนูตองกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วก็ขอโทษตองต่อหน้าฉันเดี๋ยวนี้สิน็อต
ครับแม่ ตอง พี่ขอโทษนะ ที่พี่ลงไม้ลงมือตบตองไปอ่ะ พี่รู้แล้วว่าพี่ผิด พี่สัญญา พี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว เออเดี๋ยวพี่จะพาตองกลับบ้านที่ต่างจังหวัดด้วยนะ
ถ้าพี่ขอโทษตองจริงๆเนี่ย ตองก็จะให้อภัยค่ะ แต่พี่พูดต่อหน้าแม่แล้วนะคะ ถ้าครั้งหน้ามีอีกเนี่ย ตองจะไม่อยู่กับพี่แล้วนะคะ
ได้เลย พี่สัญญา
ครอบครัวที่ดีก็คือครอบครัวที่ช่วยเหลือกันยามลำบาก